TaizhongFlowers สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้มาสไตล์สดใสค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแจกันกันนะคะ แจกันดอกไม้คละสี อาจจะไม่คละเท่าไหร่ค่ะ อาจจะออกโทนชมพูมากกว่า วันนี้เราก็มีสองออเดอร์นะคะ ออเดอร์หนึ่งเป็น เอ่อ ทรงแจกันที่เป็นแก้วค่ะ แต่อีกทรงหนึ่งจะเป็นแจกันที่เป็นทรงโรมันค่ะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดแจกันก่อนนะคะ จากนั้นค่อย เอ่อ นำกระดาษแก้วมาตัด แล้วก็เอามาลองตรงที่จะใส่โอเอซิสค่ะ ขั้นตอนการทำก็เหมือนที่พี่ฝั่งตรงข้ามทำเลยนะคะ เหมือนกันเลย แต่ว่าของพี่เขาจะทำไปก่อนหน้าแล้ว ไม่ได้ถ่ายไว้นะ อันนี้ก็คือก้อนโอเอซิสนะคะ คือก็เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนให้ น้องกินน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาใส่แจกันค่ะ คือไม่ต้องกดน้องโอเอซิสลงน้ำนะคะ เดี๋ยวน้องซึมเข้าเอง ถ้ากดคือมันจะไม่ค่อยเข้า น้ำจะไม่ค่อยเข้าโอเอซิสค่ะ มันจะมีช่องว่างที่ไม่เข้าแล้วทำให้ดอกไม้เหี่ยวได้ ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือรอให้น้องซึมเองนะคะ เทปที่ติดอยู่ก็คือเป็นกาวหนังไก่นะคะ คนปากคลองเรียกกันว่ากาวหนังไก่ แต่ไม่รู้ว่าร้านดอกไม้ที่อื่นเรียกกันว่ายังไง ก็คือ เอ่อ จะใช้ เอ่อ ตัวกาวเนี่ยคือยึดโอเอซิสให้ติดกับแจกันนะคะ ก็คือต้องยึดให้แน่นๆเลย ไม่งั้นเว- เวลาถือหรือยกมันจะ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> มันจะแบบโอนเอ็นนะคะ หรือบางทีถ้าไม่แน่นพอก็อาจจะทำให้ เอ่อ ทั้งแจกันหลุดออกมาได้นะคะ ก็คือแยกชิ้นส่วนกันเลย ฉะนั้นต้องติดให้แน่นๆนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็กำลังเลือกดอกไม้อยู่ที่หน้าร้านนะคะ มาเพื่อมาปักแจกันค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบไทยพันธุ์จีนนะคะ เป็นพันธุ์นอก นำมาปลูกที่ไทย เป็นของสวนเราเองค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปซื้อที่เพจ Flower Bee สองสองสอง ได้เลยนะคะ เพจ ไอ จี เอ่อ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นด้วย ถ้าใครสนใจก็เลือกซื้อได้เลยค่ะ ที่เป็นใบๆสีเขียวๆนั่นก็คือใบผักชีนะคะ หรือว่าเรียกว่าครุฑผักชี คือเรานำเราจะนำมาใช้รองเป็นฐานนะคะ ปักปักเป็นแบบไม่ให้เห็น โอเอซิส ก็ปักไปเรื่อยๆนะคะ ปักจนกว่าจะดูแล้วว่าโอเคมันไม่ค่อยเห็น โอเอซิส แล้ว หลังจากนั้นเราค่อยปักดอกไม้ลงค่ะ ที่ดอกสีขาวๆเล็กๆนั้นเขาเรียกว่ายิปซีนะคะ แล้วก็สีขาวๆอีกอันนึงก็คือไลเซนทัส มีลูกค้าหลายท่านสอบถามมาว่ามียิปโซไหม คือยิปโซช่วงนี้ไม่มีมานะคะ สงสัยเขาน่าที่นู่นน่าจะเลิกเลิกปลูกกันแล้วค่ะ เพราะว่าตัวยิปโซมันเปราะบาง แล้วก็หักง่ายค่ะ หักง่ายกว่ายิปซีมาก ก็เลยเลิก เลิกเลิกปลูกกัน หันมาปลูกยิปซีแทนค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นแต่ยิปซีนะคะ เราก็จะใช้ที่รูดก้านรูดหนามแล้วก็ใบออกบางส่วนนะคะ เพราะว่าใบน้องเยอะแล้วก็หนามน้องก็เยอะเช่นกันค่ะ ก็รูดออกก่อนนะคะ เพื่อ เอ่อ ความสะดวกในการจัดค่ะ ไม่ปักมือตัวเองด้วย แล้วมีลูกค้าหลายท่านสอบถามมาว่ามีกุหลาบตัวไหนที่ไม่มีหนามไหม เอ่อ กุหลาบที่ไม่มีหนามก็จะเป็นกุหลาบแดงตาข่ายนะคะ พันธุ์ฮอลแลนด์ แต่ว่าก็ปลูกที่ไทยเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะไม่มีหนามนะคะ ก็ถ้าเป็นแดงจีน แดงจีนบางตัวก็มีหนามอยู่ค่ะ ก็คือถ้าใครไม่ชอบกุหลาบที่มีหนามนะคะ ก็แนะนำเป็นกุหลาบไทยตาข่ายนะคะ มันจะมีหลายไซส์ค่ะ มีแบบไม้ เอ บี ก็คือก้านจะยาวนะคะ เอ บี ก้านจะยาว C ก็จะยาวค่ะ แต่ก็ยาวประมาณนึง แล้วก็ไม้ F ไม้ F นี่คือจะสั้นค่ะ ประมาณ สามสิบ เซน เอ่อ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ก้านก็สามารถซื้อตัวไม้ F ไปก็ได้ กุหลาบแดงไม้ F ดอกไม้สด เอ่อ อาจจะมีกลีบช้ำบ้างเป็นธรรมดานะคะลูกค้า เราสามารถแต่งกลีบข้างๆ กลีบไหนที่ไม่สวยก็สามารถแต่งออกได้ค่ะ โดยเฉพาะไม้ตาข่ายนี่คือส่วนมากจะแต่งกลีบออกก่อนจัดช่อนะคะ ทางร้านจะแต่งประจำค่ะ ถ้าเป็นไม้เปิดหน้าคือเราจะเห็นตัวหน้าดอกแล้วว่าเป็นประมาณไหน คือเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็สามารถเลือกได้เลย แต่ไม้ตาข่ายนี่คือเราก็เห็นค่ะ แต่ว่าแบบบางทีมันก็ไม่สามารถเปิดตาข่ายออกดูได้ แล้วก็เวลาเลือกเราก็ต้องดูดีๆนิดนึง อันนี้เราก็จะปักไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะปักลงลึกๆหน่อย เพื่อให้น้องยึดแน่นๆค่ะ เพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ แล้วก็จะไม่พลาดทุกข่าวสารในการอัปเดตเกี่ยวกับดอกไม้ต่างๆค่ะ เราก็ปักตัวลายเซ็นทัชเข้าไปแล้วค่ะแล้วนะคะ เราก็จะปักตัวยิปซีเข้าไปในช่องว่างนะคะ เพื่อให้ ช่องว่างระหว่างดอกไม้คือเหลือน้อยที่สุดค่ะ แล้วก็ให้แจกันดูดีมากยิ่งขึ้น
La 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 la.
อันนี้เราก็ทำดอก เอ้ย แจกันดอกไม้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เหลือตกแต่งนิดหน่อยค่ะ ไม่ให้เห็นตัว เอ่อ สกอตเทปที่เป็นสกอตเทปกาวหนังไก่ที่เราติดกันช่วงแรกๆค่ะ ก็คือเราจะเอาใบเล็บครุฑผักชีนะคะ มา เอ่อ ปักเพื่อปิดตัว เอ่อ ตัวกาวหนังไก่ไว้ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับแจกันดอกไม้ไว้เยี่ยมผู้ป่วยหรือว่าเอาไปให้เป็นของขวัญในโอกาสต่างๆนะคะ
La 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 la.